สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับช่องตั้งวงกัน Channel อีกแล้ว มื้อนี้กะสิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งคือเก่าเด้อจ้า แล้วกะมี
มีปลาทูพี่น้อง ปลาทู แล้วก็มีปลาหมึก ปลาหมึกทอดมาแล้วพี่น้อง แล้วก็สิมีผักแกล้ม สิมีถั่วพู แล้วก็ผักสลัดพี่น้อง มื้อนี้มีแค่นี้เลย
แล้วก็มีนี่พี่น้อง แคบหมู
แล้วก็มีข้าวเหนียว
มาจ้า
ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง
แม่น
มา เว้าหลายพี่น้อง กินดอก
แม่น มาแซ่บๆ นำกันจ้า
มาเลยพี่น้อง หิวคัก มาเลย โอ้ย ลืม มันยังมีนี่พร้อม น้ำโค้กพี่น้อง นี่พี่น้อง คำใหญ่ๆ เลย พี่น้อง กากหมูห้อยเลยพี่น้อง นี่เลยแซ่บ โอ้โอ้ เป็นตากิน
มื้อนี้บ่เว้าหลาย <laughs> หิว
พากันกินข้าวคาบเดียวบัดนี้ มาตกแลงมาหิวบัดนี้ นี่พี่น้อง
พันกับผักเนาะ
ถั่วกินกับถั่วพูยิ่งแซ่บ
แม่น ถั่วพูกรอบๆ พี่น้อง
พูกรอบๆ กรอบนอกนุ่มใน
มื้อนี้ตำบักหุ่งก็ตำเองเด้อพี่น้อง
รสชาติตามใจฉัน รสชาติตามใจคนกิน
อร่อยถูกปาก อนามัยถูกลืม
อร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืม
สิเว้าก็เว้าบ่
บ่เหนียว บ่เหนียวพี่น้อง บ่เหนียว บ่เหนียว ปลาหมึกบ่เหนียว ส่งตรงจากระยอง ไม่เหลือ ระวังแข้วกับอันนี้
เสพมาบ่นี่ ฮะ เสพมาบ่
เราไปอีกละ เดี๋ยวตำรวจกับครูพ่ออีกสองคน ลองกินเบิ่ง ลองกินเบิ่ง คนตำบักหุ่งแล้วก็คนทอด
มอม ทอดแห
พอใจบ่
บ่แก้บอ่ะ
มาก หักหน้าหมู่มาก
ตำบักหุ่งกับปลาหมึก
แซ่บ นี่ มาเล่นมุกนกอีกแล้ว ยังไง
เหนียว
มีคนหามาเนาะ
ปลาหมึกแซ่บๆ พี่น้อง เขาว่าถ้าทอดบ่เป็นมันก็สิเหนียวเนาะ ถ้าทอดโดนหลายก็สิขม
แม่น
เพราะงั้นทอดพอดี ทอดพอดีก็คือจุ่มน้ำมันแล้วก็ขึ้นเลย <laughs> พอดี
บ่ไหม้แล้วก็บ่สุก <laughs> นี่กินข้าวแล้วมาเล่นตลก <laughs> ไม่ มันเป็นตัวของตัวเองเนาะ ตัวตนนึงนี่แหละ เจ้าของ อ๋อ อ๋อ ไม่เอาปลาทู
กินเลยค่ะ สิได้สลัด
เออ มันสัดก่อนค่ะ อีบอกผู้อื่นน่ะ จงที่ภาษาไทยปะค่ะ
ตื่นเต้นกล้องเนาะ บ่ค่อยได้ออกกล้อง
นั่งสองคนค่ะ ตื่นเต้นไผค่ะ
ตื่นเต้นพี่น้องเลย พี่น้องมาเบิ่งหลายหลายเนาะ เสพมาไม่รู้
มึงหรือเปล่า ไม่ใช่มึงหัวอยู่ มึงหนักเลยเด้อ
ขำ
ภาคบ้างมึงเหรอ เดี๋ยวกูจะเอิ้นตำรวจมาจับมึง
แคบหมูใส่ซาใช่ปะ
อย่าไปโทษเขา โทษเจ้าของซา เป็นตวงเท่าไหร่ คนก็สิมักแบบนี้ก็ได้ ลองเบิ่งสักตั้งหนึ่ง แล้วคนมามักก็กลับมาเป็นคนเดิมเฮา บ่ต้องปากกินอย่างเดียว
มีคลิปเลยนะ เขากินอย่างเดียว
เออ หลายอยู่ติ ซุมห่านี่บ่กินจักเทื่อ ซน ซน ซน
อุดร
พาม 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 เน้นหาไม่เน้นกิน เหลือจ้าจะมีจ้ะ
แคบหมูแซ่บแซ่บเนาะ มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดยังบ่กินข้าว อย่างแซ่บ
แม้กระทั่งน้ำเปล่าก็แซ่บ
แม่น
จำหน้า แป้ว มันแป้ว
นี่เหรอ
เปรี้ยว
อ๋อ
เป็นไง
ค่ะ
คือขูดหลายแท้บ่ฮู้
บึก
ตอนตำหลายหลาย
แม่น
เพราะมากินอีหลีหน่อย
ย่านอัน กินบ่เบิดเนาะ ขูดทีแรกเห็นหลายหลาย เอาไปมา เหลือแต่แคบหมูแล้วแม่
สองคนกินหลายเป็นเรื่องปกติ
ถ้ามื้อใดกินหน่อยเป็นเรื่องผิดปกติ
แม่น น้ำปลาแดกแซ่บเนาะ
แม่น นัวน่ะ ผงชูรสนี่ใส่เอาหลายเลย
ได้สิพากันอ้วนย้อนน้ำโค้กนี่ล่ะ นี่
อยากให้พี่น้องมานั่งกินนำกันเด้เนาะ ซุมกันแซ่บ
กินหลายคนมันแซ่บ
แม่น ซุมกัน แย่งกันกินเนาะ
เพราะว่าแซ่บ นั่งกินนำคนหลายๆเนาะ
กินหลายๆคนมีเรื่องให้คุยเนาะ มีเรื่องให้ถาม
ก็สิเริ่มอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง หลายดี พากันกิน อิ่มไหมนี่
โอ้ย อิ่มแล้ว
อ๋อ พากันอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง ก็สิได้พากันขอตัวลาไปก่อน
แม่น
พ้อกันใหม่มื้อหน้า
แม่น มื้อนี้ก็มาแบบจวดจ้าด กินแบบจวดจ้าด พากันหิวแฮง แล้วก็อิ่มแล้วนะพี่น้อง นี่เบิดแล้วนี่ เหลือบ่กี่ตอน เอาไว้เถอะ <laughs> เนี่ย มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง อยากให้เฮ็ดหยังลงกะคอมเมนต์มา เดี๋ยวเมนูที่
เมนูใดที่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็สิเฮ็ด ถ้ามันสะดวก
แม่น เมนูที่ขอมาเดี๋ยวกะสิมาลง ทยอยลงเด้อพี่น้อง ทยอยลงให้ดอก แล้วกะถ้าเกิดอยากพูดคุยกับเฮาเนาะ กะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อ เฮาก็สิไปตอบ เหงาแฮงพี่น้อง
เนาะ มาเนี่ย
แม่น เหงา เหงา อยากตอบ อยากตอบ <laughs> ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์
กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้อง
แม่น เพื่อให้เฮาแบบมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆเด้อจ้า ขอบคุณจ้า มื้อหน้าพ้อใหม่ พ้อกันใหม่นะ